ครับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิบับนอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยวันนี้เช่นเคยครับอาจารย์ยืนอยู่ที่ศาลปู่ใหญ่และก็องค์ปู่องค์ดำนะครับ ก็วันนี้อาจารย์ก็จะมาขอลาวขอนอยเนาะวันนี้ก็วันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื่อนี้ก็ได้มาขอโชคลาภกับองค์ปู่แล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาขอคนละไลค์คนละเม้นท์ทำไมขอยอดเม้นท์อีกหน่อยครับนะครับวันนี้ก็ อ่ามาเพิ่มพลังหลังจากไม่เข้าเนาะวันจันทร์ก็ไม่เข้า เอ่อนอยก็หลุดไปหลายวันแล้ววันนี้ก็มาขอปู่ให้เหมือนงวดศูนย์สี่ห้างวดห้าสี่แปดแล้วก็งวดอ่า หนึ่งสี่เก้าของนอยด้วยของเราด้วยเนาะวันนี้ขอสามตัวปู่อ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับนี่เสื้อรุ่นใหม่นะเห็นไหม เสื้อรุ่นใหม่นี้บูชาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทค่าส่งห้าสิบแถมธูปหนึ่งชุดแถมสติกเกอร์ด้วยนะครับข้างหลังนี่เขียนว่าสิทธิ์ออน็อตข้างหน้านี่ก็เป็นเนี่ยสวยครับเป็นปู่องค์ดำเองนี่ไง เหมือนกันไหมอ่านะครับใครจะบูชาก็มาหรือว่าอยากเข้าห้อง วี ไอ พี บูชาธูปก็ได้ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้เข้าครับหรือตะกรุดปู่เวสสี่เก้าเก้ากำไรรุ่นแรกห้าเก้าเก้านะครับเดี๋ยวปักไลน์แอดไว้แอดห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับเนาะมาวันนี้เปียกนะครับอาจารย์นั่งไม่ค่อยได้เดี๋ยวอาจารย์จะ อ่าให้นอยวันนี้เด่นสองฟันสองรูดสองวิ่งสองครับ สองหนึ่งเดี๋ยวพูดสองภาษานะวันนี้ สองหก หกหนึ่ง สองแปด สองเจ็ด สองเก้าฟังอีกครั้งครับสองหนึ่ง สองหก หกหนึ่ง สองแปด สองเจ็ดแล้วก็สองเก้าสามตัวมีสองหนึ่งหก ใครโทรมาเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ เคอรี่นี่ <laughs> สามตัวมีสองหนึ่งหก สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งแปดนะครับเม็ดเดียวสองหนึ่งหนึ่งสองขอพูดภาษาอีสานด้วยนะครับ น้อยมือนี่ก็จะมีอ่าก็จะมีอันตัวเดียวนี่สองหนึ่งหนึ่งสอง สองหนึ่ง สองหก หกหนึ่ง สองแปด สองเจ็ดแล้วก็สองเก้าสามตัวมีสองหนึ่งหก สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งแปดเม็ดเดียวสองหนึ่งหนึ่งสองต่อไปลาวนะครับรัฐบาลลาวนะครับลาววันนี้เด่นแปดวันแปดรูดแปด แปดเก้า แปดสาม เก้าสาม แปดศูนย์ แปดหกแล้วก็แปดห้านะครับแปดเก้า แปดสาม เก้าสาม แปดศูนย์ แปดหกแล้วก็แปดห้า นะครับสามตัวมีแปดเก้าสาม แปดเก้าศูนย์ แล้วก็แปดหกสามฟังอีกครั้งแปดเก้าสาม แปดเก้าศูนย์ แล้วก็แปดหกสามเม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้าขอพูดภาษาอีสานครับเล่ามานี่ก็จะมีแปดเก้า แปดสาม เก้าสาม แปดหก เอ้ยแปดศูนย์แปดหกแล้วก็แปดห้า สามตัวมีแปดเก้าสาม แปดเก้าศูนย์ แล้วก็แปดหกสาม ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับแปดเก้าเก้าแปดกันแปดหกกับหัวนะครับเนาะขอบารมีปู่องค์ดำผู้ใดที่เขาห้องวีพี่กระทักมาสาธุปู่สาธุปู่เดี๋ยวพาไปขอปู่เวทด้วยนะครับไป น้ำท่วมครับ น้ำท่วมเลยตรงนี้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปขอปู่เวทกัน ตรงนี้ก็เกิดน้ำท่วมมา เยอะเลย อ่ะ ข้างหน้านี้เป็นองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับใครมาก็อย่าลืมมาไหว้ดูเสื้อสวยมากมียันด้วยดู สวยไหม ข้างหลังเป็นซิดออนน็อตนะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ตั้งนะโมก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายมะราชโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขาพันตาภัททปุริโตเวสสะพุทธพุทธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นะครับอันนี้ไหว้ปู่เวท เสร็จแล้ว อันนี้จะเอ๊ะอะไรปะ อะไรกัด <laughs> ยังกัดข่อยวะ อะไรกัดไม่รู้นะครับงูบอกว่า ไปดูก่อนอะไรกัด กกไม่ดีดมั้ง ถ้าอยู่ประมาณงูหรอก งูต่อกระต่ายล่ะ ครับอันนี้เป็นท้าววิรูปักโข องค์ใหญ่มากเลยนะครับ จะพา ปัจฉิมัสมิงทิ วาภา ภาเคสันตินาคามหิทธิกาเตปิ ตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะนะครับ โอ้ยยุ่งอะไรอ่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับขอให้สมปรารถนาทุกคนทุกประการ อาจารย์น๊อตตี้ขอ ลาทุกคนตรงนี้นะครับอย่าลืมนะใครจะบูชาก็ทักไลน์แอดเข้ามา สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวไปดูหน้าปู่ก่อนนิดนึง ไม่เคยได้เอาลงให้ นะครับ <laughs> กำลังลาแล้วก็ไปลาหน้าปู่กัน เนี่ยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้พามาโชว์ตรงนี้สักที นะครับนี่หน้าปู่ครับปู่องค์ดำองค์ใหญ่ก็อยู่นี่ก็ปู่องค์ดำเหมือนกัน องค์ใหญ่ปู่อนันตะ ปู่ศรี ปู่องค์ดำนะครับใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับตำหนักปู่ใหญ่อ.น๊อตตี้ครับสวัสดีครับตั้งอยู่ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีครับ